สุดยอดตำราไทย มานี มานะ Lesson twenty-four. Lesson twenty-four. แบบฝึก หนึ่ง อ่านเทียบเสียง ฮอ อา ฮา หอ อา หา ฮา หา ทอ เอา เทา ถอ เอา เถา เทา เถา คอ อ คอ ขอ อ ขอ คอ ขอ ชอ อะ นอ ชัน ฉอ อะ นอ ฉัน ชัน ฉัน ทอ อะ กอ ทัก ถอ อะ กอ ถัก ทัก ถัก ชอ อุ ดอ ชุด ฉอ อุ ดอ ฉุด ชุด ฉุด คอ โอ มอ คม ขอ โอ มอ ขม คม ขม พอ อิ งอ พิง ผอ อิ งอ ผิง พิง ผิง ฟอ อะ นอ ฟัน ฝอ อะ นอ ฝัน ฟัน ฝัน ซอ อ งอ ซอง สอ อ งอ สอง ซอง สอง คัด คออะดอ คัด ขัด ขัด ขอ อะดอ ขัด คัด ขัด ทอ แอ บอ แทบ ถอ แอ บอ แถบ แทบ แถบ ขอองอของ เก กอเอ เก เกตรี เก ของเก เสื้อกั๊ก สอเอือ สอเอือ เสือ เสือโทเสื้อ กออะกอ กัก กัก ตรีกัก เสื้อกั๊ก กออกอ ก๊อกน้ำ กออกอกอก กอกตรีก๊อก นออำ นำ นำโทน้ำ ก๊อกน้ำ ไหลจอก หอ ไอไห ไหลอไหล จออกอ จอก จอกตรีจ๊อก ไหลจ๊อก บอโอ โบ โบ โบเบ โบเบ บอ บอโอโบ โบตรีโบ บอเอเบ เบตรีเบ โบเบ ตาแปะ ตออา ตา ปอแอะ แปะ แปะตรีแปะ sorry แปะ ตาแปะ ทำโป๊ะ ทออำทำ ปอโอ โปะ โปะ ตีโป๊ะ ทำโป๊ะ ขาโต๊ะ ขออาขา ตอโอ โต โตตรีโต๊ะ ขาโต๊ะ ดังเอียด ดออะงอ ดัง อเอีย เอียดอเอียด เอียด ตรีเอียด ดัง เอียด ลูกอ๊อด ลออูกอ ลูก ออดอออด ออดตรีออด ลูกอ๊อด ลอยตุ๊บป่อง ลออยอ ลอยตออุบอ ตุบ ตุบตีตุ๊บ ปอ ปอองอ ปอง ปองเอกป่อง ลอยตุ๊บ ป่อง น้ำมันก๊าซ นออำนำ นำโทน้ำ มออะนอ มัน กออาดอ กาด กาดตรีกาด น้ำมันก๊าซ จัตวา ฝึกอ่านคำที่มี ไม้จัตวา ไม้จัตวา ไม่สอนความหมาย รอเอวอเร็ว จออีจีจี จัตวาจี เร็วจี ดอแองอ แดง จอแอแจ แจจัตวา แจ๋ แดงแจ๋ หน้าจ๋อย นอหอนอ อาหนา หนาโทหน้า จออจอจอย จอยจัตวาจ๋อย หน้าจ๋อย เหลืองอ๋อย ลอเอืองอ เหลือง ออยออย ออยจัตวาอ๋อย เหลืองอ๋อย ตออัว ตัว จออีวอ จิว จิวจัตวาจิ๋ว ตัวจิ๋ว ผมเป๋ ผอโอมอ ผม ปอเอเป เปจัตวาเป๋ ผมเป๋ เทปุ๋ย ทอเอ เท ปออุยอปุย ปุยจัตวาปุ๋ย เทปุ๋ย ดำปี ดออำดำ ปออีปี ปีจัตวาปี ดำปี น้องเอ๋ย นอองอ นอง นองโท น้อง อเอ๋ย เอ๋ย เอ๋ยจัตวาเอ๋ย น้อง เอ๋ย ตออะงอ ตัง ตั้ง โอ อโอ โอ โอจัตวาโอ ตั้งโอ ตาโบ ตออา ตา บอโอ โบ โบจัตวาโบ ร้องอ๋อ รอองอ รอง รองโท ร้อง ออ อ อจัตวาอ๋อ ร้องอ๋อ สี่ อ่านเสียงร้องของสัตว์ หมู ร้อง อูด อูด หมา ร้อง เอ๋ง เอ๋ง ม้าร้อง ฮี่ ฮี่ นกร้อง จิบ จิบ กบร้อง อบ อบ แม่ไก่ร้อง กระตาก กระตาก ลูกไก่ร้อง เจี๊ยบ เจี๊ยบ มออูหมู รอองอรอง รองโท ร้อง ออูดออูด อูด ตรีอูด หมูร้อง อูด อูด หอมออา หมา รอองอรอง รองโท ร้อง อ เอง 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 จัตวาเอ๋ง หมาร้อง เอ๋ง เอ๋ง มออามา มาโทมา รอองอรอง รองโท ร้อง หอ หอ ฮอ อี ฮี ฮีโทฮี ม้าร้องฮี ฮี นอโอกอ นก รอองอ รอง รองโท ร้อง จออิบอจิบ จิบตรีจิบ นกร้อง จิบจิบ กอโอบอ กบ รอองอ รอง รองโท ร้อง อโอบอโอบ โอบ ตรีโอบ กบร้องโอบโอบ มอแอแม่ แม่เอกแม่ กอไอไก ไกเอก ไก่ รอองอ รอง รองโท ร้อง กรออะกระ ตออากอตาก ตากตรีตาก แม่ไก่ร้องกะตากกะตาก ลูกลอ อูกอ ลูก กอไอไก ไกเอกไก่ รอองอ รอง รองโท ร้อง จอ เอีย เจีย เจียบอเจียบ เจียบตรีเจี๊ยบ ลูกไก่ร้อง เจี๊ยบเจี๊ยบ หนูร้องจี๊ดจี๊ด หอนออูหนู รอองอรองรองโทร้อง จออีดอ จีด จีดตรีจี๊ด หนูร้องจี๊ดจี๊ด หอมอ อาหมา หมาเห่าโฮ่งโฮ่ง หอ เอาหอเอาเหา เหาเอกเห่า หอฮอโองอโหง โหงโทโฮ่ง หมาเห่า โฮ่งโฮ่ง ลิงร้องเจี๊ยกเจี๊ยก ลออีงอ ลิง รอองอ รอง รองโทร้อง จอเอีย เจีย เจียกอเจียก เจียก ตรีเจี๊ยก ลิงร้อง เจี๊ยกเจี๊ยก ปอเป็ดร้องกาบกาบ ปอเอดอเป็ด รอองอรอง รองโทร้อง กออาบอกาบ กาบโทกาบ เป็ดร้องกาบกาบ พอแอะ พอแอะ แพะ ร้องแบะแบะ รอองอ รอง รองโทร้อง บอแอะ แบะ แบะ ตรีแบะ แพะร้องแบะ แบะ รอเอียอ่า sorry เรียกลูกไก่กุ๊กกุ๊ก รอ เอียเลีย เลียกอเรียก รออูกอ ลูกไก่กอไอไก่ ไก่เอไก่กุ๊ก กออุกอกุก กุกตรีกุ๊ก เรียกลูกไก่กุ๊กกุ๊ก พ่อไก่ขันเอกอีเอกเอก พออพอ พอเอกพ่อไก่ กอไอไก่ ไก่เอกไก่ ขันขออะนอ ขัน เอก อเอกอเอก เอกตรี เอก ออีอี เอกเอก พ่อไก่ขัน เอกอีเอกเอก พ่อไก่ขันเอกอีเอกเอก วีระ อยู่ ใต้ต้นไม้ กับลิง ตัวหนึ่ง ลิงตัวนี้ หน้าขาว และ หางยาว มาก พอเจ้าแก่ แลเห็นลิง มันก็ ร้อง ฮี ฮี ลิงตกใจ ร้อง เจี๊ยก เจี๊ยก แล้วหนี ขึ้นไป อยู่ บนต้นไม้ มานะ ปิติ และวีระ ก็หัวเราะ วีระ บอกว่า ลิงหน้าขาว ตัวนี้ชื่อ เจ้าจ๋อ มันซนมาก ทุกคน เห็น แล้วจะหัว เราะ เจ้าจ๋อ เห็นเจ้าแก่ ไม่ทำ อะไร ก็ ลงมา ไม่ช้า มัน ก็ขึ้น ขี่หลัง เจ้าแก่ เจ้าแก่ พา เดินไป เดินมา เด็กทั้งสามคน หัวเราะ ตัวงอ เจ้าแก่ ร้องฮีฮี เจ้าจ๋อ ร้อง เจี๊ยกเจี๊ยก ปิติ ฉันจะพา เจ้าแก่ มากินหญ้า ที่นี่บ้าง ได้ไหม ดะวีวีระ ได้สิ เจ้าจ๋อ จะได้ มีเพื่อนเล่น